วันนี้เราก็ มาสู้กับเพื่อนในเกม Roblox นะครับ ผมอ่านแล้วมันไม่มีเสียงเลยผมต้องมาพากย์ นั่นก็คือก็1v1นะครับ3ตาเริ่ม ตอนนี้ผมก็เปิดท่าไปแล้วนะครับตอนผมเล่นเกม Roblox แบบ ไอ้นี่ แบบดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ผมใช้ปานไฟของเรนโกคุเพื่อนผมเป็นอสูรใช้โดมะ skill นะครับ เพื่อนผมใช้โดมะสู้แล้ว ผมจะตายแล้วทุกคน เดี๋ยวสิ ฮึบ ผมก็เปิดท่านี้ไปผมตาย หลังจากนั้นผมก็ ไปใส่ชุดแล้วก็กิโมโน ตอนนี้ผมก็ กำลังใส่ ลืมชื่อละ ไอชุดคลุมของนักล่าอสูรนะครับ แล้วผมก็สู้กับเพื่อน แต่เพื่อนผมก็ขอไปเปลี่ยน skin ของตัวเองนิดหนึ่ง ก็เลยช่วงนี้จะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อย มาละจะเริ่มแล้วทุกคน1 2 3เริ่มมา สู้กันแล้วทุกคนตอนนี้คือเพื่อนผม ใช้น้ำแข็งผมก็ใช้เลนโกคุไปวิ่งฝ่า ฮึบ ผมก็จัดการไปปุ๊บ ผมก็สู้กับเพื่อนฮึบ ที่ผมต้องมาพากย์เพราะแจ้งอีกทีนะครับเพราะว่าผมอ่านแล้วมันไม่มีเสียงตอนผมอ่านเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนแล้วมันจะไม่มีเสียง ก็เลยผมต้องมาพากย์ผมก็ใช้ท่ากระโดด ชนะ ต่อไปนะครับ มา เพื่อนผมคนนี้ เขาก็เคยเล่นมาแล้ว และเมื่อวานเขาก็ชวนผมเล่นก็เลยเล่นเป็นนิดนึง แต่ฝีมือผมก็เทียบเท่าเขาไม่ได้เลย เอาเลยเริ่มแล้วนี่ว่ะ ตอนเพื่อนผมก็ปล่อยท่ามาท่าน้ำแข็งของโดมะ อึ๊บโอ้ย ออนโดใช้เลนโกคุ มังกรไฟ โอ้โหผม ผมไม่โดน ผมจะตายแล้ว เพื่อนผมก็โดนไปหนึ่งผมตายครับ3 ตานะครับ เพื่อนผมชนะไป2แต่ว่าผมแพ้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย ทุกคน เดี๋ยวเจอกัน